สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่กกอกนะคะ ตอนนี้บ่าวนุนะคะกำลังไปหัดพ่นนะคะ สีองค์ปู่นะคะ นี่ชิดก็นะคะโอ้โห ตอนนี้เห็นพ่อกำลังลากสายยางนะคะ FC เพราะว่าอาชีพถนัดคือรดน้ำต้นไม้ <laughs> โอ้ยบ่ได้ซอสเด็ดละเนาะ
โอ้ยบ่ได้ซอสเด็ด
ทำไมไม่เอาเม็ดละลูกเอ้ย โอ้โห ขึ้นมาใกล้ๆสวยนะคะนี่
แก้ได้อยู่ดอกเนาะ
FC สวยมากเลยนะคะ สีทอง
งามบ่งามเดี๋ยวเพิ่นละแก้เองดอกเพิ่นว่า
งามงามงาม
ถ้าที่ว่างสั่งก็จะไปย่างน้ำเพิ่น
นี่นะคะใกล้ๆ
ได้เพิ่นได้แก้
FC ดูใกล้ๆเลยนะคะ วันนี้
คือบอกเป็นสีทองเนาะมันยังบ่
โอ้ดีใจนะคะ ที่ได้เจอ ที่ได้ดูที่ได้เห็นนะคะ อยู่ใกล้ นี่นะคะ อ๋อก็ดูด้วยนะคะบ่าวนุ ก็หัดพ่นนะคะ
นี่บ่ อ๋อมันยังเหลือสีอันเก่าอยู่
เดี๋ยวดู
เอาพ่นทับมันบ่
แล้วเอาเสื้อปิดจมูก <laughs>
<laughs>
โอ้
เพราะไม่มีแมสเสื้อปิดจมูก
ยไม่ได้ใส่แมส
โอ้ ถ้าสีเหลืองก็มาพ่น
เบิดละ
บ่าวนุนะฮะตรงหัวเปลี่ยนเป็นสีม่วงเป็นสีทองนะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
น่าจะเปลี่ยนอยู่เนาะ
สีเบิดละ
บ่าวนุ พ่นสีผมเลยลูกมันจะได้
มันสิได้สีผมเจ้าของแล้ว
สีผมคือ เอาม่วงทองไปเลยเนาะเสือ
แมน
ฮะ เอามาสร้างว่าเพิ่นสิหนีแล้วเพิ่นให้ข่อยเฮ็ดแทนแล้ว
หอยคำเจ้าอย่างญาติเถอะเนาะ ก็สั้นแล้ว นี่นะคะ พ่อก็นะคะแผนกรดน้ำนะคะ พ่อ
100 เมตรมันก็แล่นอ้อมเลยแล้วถ้า100 เมตรอ่ะ
ลากมาแบบคือว่าเอาไว้เทิงกันเด้ลากมาเทิง
เพิ่นลากอ้อมเลยอ่ะอันพ่อใหญ่อ่ะ พ่อใหญ่อันนี้เพิ่นลากอ้อมเลยบัดนี้
มาครับ
โอ้ยเพิ่นว่าได้100 เมตรเพิ่นลากอ้อมเลย
คนดีใจหลายได้หลาย ไปเสียบนะแม่น้ำให้เล่านะหดบดขึ้นนะบัดนี้
วันนี้กลับเมื่อใดอ่ะ
บ่ได้เมื่อง่ายแล้ว
โอ้กลับรถครับผม
เฮ็ดหยัง
นี่ก็แรงงานค่ะ
แรงงานขาด
มา
เจ้าแรงงาน
แล้วก็อยากจะมาสมัครแรงงานทาสน้ำคน
โอ้ เจ้าอยากเป็นขา VIP ไหมปะ
<laughs> มา
ผม VIP นะครับ ครับ
อันนี้ยิ่งหัวหน้า VIP
โอ้หัวหน้า VIP
ใส่กับมาใส่พระเจ้าจอดเหตุงานแน่นี่
เบิ้ง
ลุงบอกว่าใส่พระเจ้าจอดทำงานนะคะ ดูว่าแรงงานทาสถ่ายแต่คลิป
ใครเป็นทาสใครก็ดูเอาเถอะ
แม่นความอยู่ดอกบ่ได้เฮ็ดหยังเลย แล้วนะถ่ายแต่คลิปนะคะ แต่ลุงมาทำงานอย่างเดียวนะคะ FC ดูเอา
เขาข้ามเพราะว่าระดับ แดงเลเซอร์ครับ
บ่าวนุนะคะ ก็ทำคล่องแล้วค่ะ
ดู
เสื้อแดงจับเลเซอร์
ไปจับเลเซอร์ดู
เลเซอร์เลเซอร์ ไปเลเซอร์
แต่เลเซอร์
เขาบ่ได้ให้มาพ่นได้
ไปเลเซอร์
<laughs>
เรียกแล้วโดนเรียกแล้ว
ครับ
เนอะโดนเรียกตัวนะคะ
เดี๋ยวยังมาพักผ่อนไหม
เดี๋ยวมาหัดพ่นใหม่ เขาเรียกแล้วนะคะ ยิงเลเซอร์
ขี่ขาท้าย
เคยแต่พ่นลงพื้นบ่เคยลงไม่เคยลงสีจริง
พระเจ้าจอดเอ็ดเปียก
สร้างเพิ่งขึ้นหน้าว่าเอา
ขี่ขาท้ายคลิป
เป็นยังไงเป็นยังไง
ฮะ
ม่วนบ่
ก็แข็งครับ ไม่แต่ก่อนก็เคยทำอยู่แต่ก่อนนะ
แต่ก่อน
บ่ได้พ่นอันนี้บ่ได้
พ่อฟื้นนั่นน่ะนะ
พ่นลงพื้นนะพ่นไปจังใดก็ได้
ค่ะลุกไปก่อนใช่ไหม
ว่าวหยังซิด ว่าวหยังเกาะ
งานทาสนี่
นะ
เอาขวดน้ำไปใส่นอกบ้าน
กับพระเจ้าจอดเฮ็ดเวียก
บ่
ขี่ขานั่งท้ายคลิปอยู่นี่แหละ
ที่ข้านั่งถ่ายรูป
โอ้ยมาสร้างว่าเนาะคักหลายเฮา
เขาถอดออก
น้ำพ่อทำไมไม่ออกพ่อน้ำไปเสียบมาบ่
พื้น
นะคะใครเป็นทาสใครนะคะ
ฐานพื้นดินหน้ามันด้านนี้มันต่ำแต่อันนี้มันสูง
โอ้เดี๋ยวพ่อก็ไปไล่สายยางนะคะ
ถ้วยที่ไหนถ้วยน้องเฟื่องใช่ไหม ลุกขุดเพาะลุกกันนะลุง
เอาถ้วยนั่นแหละตักออก
เอาเร็วๆเดี๋ยวพี่เฟื่องโอ้โหช้าล่ะลุงเคาะตั้งเยอะแล้ว
เลิกไหม จ่าแถวนี้ลุกนี่ละเทาะไหมลุง
โอ้แรงงาน
พระเจ้าจอร์จ
แรงงานทาสพี่เฟื่อง
งานทาส
พี่เฟื่องเหรอ
เอาแล้วหัวเราะกันแล้วนะคะตอนนี้
แรงงานทาส
ดูสิ
เดี๋ยวจะเพิ่งขุดนะพี่
อะไรบอก
ไปไกลๆเลย
จะช่วยทำคนเดียวอ่ะ
แรงงานทาสมีหน้าที่ไปถ่ายคลิปไป
เออมีหน้าที่ถ่ายคลิปไปอย่าไปยุ่ง
เดี๋ยวพระเจ้าจอร์จทำงานเอง
เออ
ขุดมั่วให้ดูดิ
ปล่อยลุงเขาทำไป
โอ๊ย
ให้ข้าทำใช่ไหม
ปล่อยพระเจ้าจอร์จทำ
เออ
เออขี้ข้า
คนให้ถ่ายคลิป
ขี้ข้าถ่ายคลิป
เจ้าจอร์จขุดดิน
พระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จขุดดินนะ
โอเคนะ FC ขออยากจะที่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เข้าใจตรงกันครับ
แล้วคนทำอะไร
เขาว่าเขาเป็นแรงงานทาส
แรงงานทาส
พระเจ้าจอร์จ
ทาสรักนะคะจำเลยรัก
พระเจ้าขุดดิน
ถ้าบอกไปทาสจำเลยนะ
อ้อมไหมอ้อมไหม
จำเลยมีคนนั่งเฝ้าเต็มอ่ะ
ชิดชิด
ดู
ชิดเอ้ย
ดูสิชิดทำหน้าหล่ออยู่นี่ อันนี้เจ้านายนะเนี่ย
เขาว่าให้เสียบปลั๊กตรงไหนเดี๋ยวเขาไปเสียบมาให้
ที่ข้านั่งเฝ้าเจ้านายอยู่นู่น ดูค่ะ FC จ๋า
คอยให้เจ้าเป็นตอนสายยางมาเปิดน้ำ
เปิดน้ำมาเปิดน้ำมาเดี๋ยวจะให้พ่อรถ
อย่าเถียงกันแรงงานทาสเอ้ยเป็นทาสทุกคนเหรอไป
โอ้ยแนวนั่นแหละมันบ่จักหมองเดี๋ยวไปบอกให้ล่าหมองเทื่อเดียวกับหูจักดอก
ทำงานแรงงานทาสนั่งเฝ้า เอาคลิปอย่างเดียวอ่ะเนี่ยประเทศบ้านเมือง
เดี๋ยวรอรดน้ำนะคะ FC เจ้าให้ไผหันน่ะ
โอ้หายสร้าง
พอได้ยินห้าอีพอได้หันน่ะ อ๋อมาสร้างว่าแท้สู
แต่พวกเราถ่ายคลิปนะ
ออกหรือยังน้ำน่ะ มีแซวเล่นกับชิดนะ FC เดี๋ยวรอเพราะว่าสายยางมันยาวนะคะ นี่นะคะ คนสวนมาถึงที่นี่แล้วนะคะ FC นะคะ เพราะว่าอยากจะมาช่วยเพื่อนๆนะคะ ดูแลเนาะรอบๆบริเวณองค์ปู่ นานแล้วที่เราไม่ได้มาก็ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ น้ำยังไม่มาเนาะพี่เนาะ ของเฮ้าผัดถุงขย้ำหมดเลยหญ้าเรา อันนี้มันจะเกิดอยู่ได้นี่ เขียวมาแล้วนะคะ ฝั่งนี้ยิ่งเขียวดีค่ะ ถ้าแบบหญ้าขึ้นหมดนะคะ บริเวณข้างบนด้วย โอ้โห สวยมาก
มาแล้วมาแล้ว
นี่นะคะ ได้แล้วนะคะพ่อ
โอ้
พนักงานรดน้ำ เดี๋ยวฝั่งนี้ด้วยนะพี่ เอาฝั่งนี้ก่อนบอ นี่นะคะ ก็รดให้หมดเลยโอ้ สวยสวยสวยค่ะ
ก็ต้องเอาสปริงเกอร์ แป๊บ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 เอาของเถอะ
นี่ค่ะ FC นะคะ ช่วยกันดูแล
ให้น้ำมัน ไม่แรง
เพราะว่ามันมีความยาวไงพี่ เดี๋ยวมันก็ค่อยมา ค่อยๆรดไป เดี๋ยวให้มัน เข้าตามถุงนั่นแหละที่มันนั่นนะมันจะไม่เข้าหลูถุง ถ้าเข้าถุงมันก็จะได้สดชื่น
อ้าว เดินไปเดินมานะฮะเราก็เห็นคนงานคนใหม่นะฮะ
เพิ่งมาสมัครงานวันนี้
เพิ่งลองทดลองงานวันแรก
ใช่ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า
ไม่ผ่านก็กลับ
พ่อบอกว่าไม่ผ่านก็กลับ
มองเห็นดวงอาทิตย์
สวยนะคะ FC เนาะ ดูที่ไรก็สวยนะคะ องค์ปู่ของเรา
ยายหินแล้วเนี่ย ดู
ก็รดจนถึงค่ำเลยอ้อมไปค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้สดชื่นนะคะ พวกดอกไม้แล้วก็หญ้าเนาะ รดตอนเย็นนี่เหมาะมากค่ะ FC แล้วก็ตอนเช้าๆนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ